ดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ วันนี้เราก็จับคู่มาเจอกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับ ท่านธรรมึนนะครับ ท่านธรรมึน ผู้ที่มีเรตติ้ง 1,648 ครับ มาด้วยม้าซ้ายครับ ไก่เก้าฟ้ากับม้าเทียมนะครับเบี้ยคู่กลาง กินตัดกันมาขนาดนี้แล้วนะครับ กินตัดกันมา เอาม้ากินไปแล้วนะครับ จับโคน กินโคนเลยไหม <coughs> เอาเรือมาแบบนี้ก็จะมาทิ่มเรา ไม่สนครับ เราก็ ตีเบี้ยคู่ขึ้นไปครับ ทิ่มใส่โคนสวน กลับเลยไหมสวนเลยนะครับ เอาม้ากิน ไม่ดีครับ สวนเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ดันเบี้ยแทงใส่โคน เขาแทงใส่โคนเราได้เราก็แทงใส่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะ ต่อยมาต่อยกลับไม่โกงนะครับสวนมาสวนกลับก็ไม่โกงเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้นะครับคู่ต่อสู้ ชะงักนะครับชะงักเลยนะครับ ก็เป็นการตั้งรับนะครับตั้งรับ โดยการสวนกลับนะครับ สร้างความชุลมุนนะครับ กินครับนะครับ จังหวะนี้ก็เอาโคนปัก รุกเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ รุกเข้าไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ หลบโอ้โหหลบไปริมกระดานก็เอาม้าถอยกลับมาจับโคนไว้นะครับ จับโคนเขาปักโคนใส่ม้า เราก็เอาโคนกินได้นะครับ โคนกิน เบี้ยกินเราถอยโคนกลับมากินเอาโคนกิน ม้ากิน ถ้าเอาเบี้ยกิน เอาไม่ทันแล้วครับ กำลังคำนวณนะครับ ปูสี่เบี้ยมาแบบนี้ก็สกัดดาวรุ่งไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงครับท่านทมึนนะครับ ม้าซ้ายทมึนนะครับเจ้านี้นะครับโอ้โห กินตัดเข้ามากินกลับไป ทิมสูงไหมกินเลยนะครับ กิน ก็กินมากินกลับครับนะครับ ค้ำไว้ก่อนครับเบี้ยตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสกัดตามม้านะครับม้าตัว ล่างสุดของสีขาวก็ปักโคนมาไล่แล้วนะครับ กินไหม หรือว่าจะหนีม้ากินเลยครับนะครับ ก็มาดูก็เอาเบี้ยกินครับเอาเบี้ยกินก็ <coughs> หมุนม้าขึ้นไปนะครับ ที่แรกกะว่าจะหมุนม้ากลับมากินเบี้ยโดนกดครับ โดนกดก็ บางเหลือเกินนะครับหลบสักหน่อยก็ดีนะครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับของคู่ต่อสู้นะครับ เอาเรือไป กดนะครับ เป็นกลยุทธ์การกดนะครับเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับของหมากรุกไทยนะครับ คู่ต่อสู้โยกมาจับมากินกลับมากินเบี้ย มาจับกินเบี้ยเรานะครับมาจับกินเบี้ย เบี้ยตัวนี้ก็คงอยู่นอกสายตานะครับ ปักโคนใส่ม้า จะกิน 2-1 ม้าหนีเรากินเม็ด ลุกนะครับลุกก็หลบก่อนครับหลบไปอยู่หลังโคนนะครับ เขามีปัญหามา2ตัวนะครับเราจำเป็นนะครับเขาก็ต้องหนีม้าอีกตัวหนึ่งนะถ้าไม่หนีเรากิน2นะครับ ไม่หนีเราจะกิน2หนีม้ากินเม็ด นะครับ กินเม็ดกินโคนกิน2-1นะครับ ก็ต้องดูว่าสีขาวจะหนีไปตาไหนนะครับ อ้าวหนีมาตานี้เสียม้าอีกทีเสียม้าอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคครับจังหวะนี้เราก็กินครับนะครับ กินเม็ดกินโคนตีรุกสกรูถอยหลังกลับมากินม้านะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้พลาดครับ อ่ะกินเข้าไปครับนะครับ ได้เม็ดฟรีนะครับแล้วก็ได้ม้าฟรีด้วยนะครับ โอ้โหแม่เจ้ากล้วยทอดครับกินเข้าไปนะครับ จับกินเบี้ยอีกนะครับ คู่ต่อสู้ก็ 1,648 นะครับ เอาเรือมากด หลบขุน เอาอยู่ในที่ปลอดภัยก็ จากจะเอาเรือออกนะครับอีกลำหนึ่งที่อยู่ด้านล่างครับโอ้โหไม่ทันแล้ว คู่ต่อสู้มาชิงครองเรือก่อนแล้วนะครับ เอาม้าไปจับกินเบี้ยนะครับ จับกินเบี้ยบังตาเรือนะครับ บังตาเรือและผูกเม็ดไว้ด้วยนะครับ อนาคตเผื่อเขามากดเรานะครับกดเราเสร็จแล้วก็ แทงเบี้ยขึ้นมา ไม่เป็นไรครับปล่อยครับ กินมาค่อยกินไปจับกินม้า เอาเรือไปผูกม้า เอาเรือลงไปแถว 2นะครับแถว2ถ้านับจากฝั่งสีขาวก็เป็นแถว7นะครับเรือของ7นะครับ เรือของ7เสร็จทุกรายนะครับส่วนใหญ่นะครับ ถอยม้ากลับมา กินเรือแล้วกินเบี้ยครับจะกินเรือเรานะครับก็สกรูถอยหลังกลับมากินเบี้ยนะครับ เรามีสกรูถอยหลังหลายรอบนะครับ ทิมเบี้ยมาก็กินครับนะครับกินเบี้ยมาก็กินมาก็ต้องกินกลับมาจับนะครับ จับเราก็กลับไปคลองเจ็ดเหมือนเดิมครับนะครับคลองเจ็ดนะครับถ้าม้ากินเบี้ยเราก็เอาเรือลุกสกรูถอยหลังกลับมากินม้าอีกนะ คิดหลายชั้นเหลือเกินนะครับไก่เก้าฟ้านะครับ เดี๋ยว ดูก่อน จังหวะนี้ไปครับ อย่างที่คิดไว้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเวลาหมดครับเหลือ3 นาทีกว่าๆนะครับ ค้างครับค้างครับค้างไปสิครับแหม คู่ต่อสู้เอาไงต่อในตำแหน่งนี้ ไล่เรือนะครับ ไล่เรือเราก็ ไล่ม้าได้ไหม ไล่ม้าเขากลับมาไล่เรือ ไล่ม้าก่อนครับ กลับมาไงก็ช่างนะครับ เอาม้ากินเบี้ยเราเอาเรือไปซ้อนครับ เรือคลองเจ็ด2 ลำนะครับ ก็ ไม่น่าจะรอดนะครับคู่ต่อสู้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็บุกเต็มที่แล้วนะครับ เอาม้าไปลุกเอาเรือลุกจน นะครับ จังหวะต่อไปคู่ต่อสู้จะเอายังไงครับนะครับ ตอนนี้คู่ต่อสู้ก็มี2เรือนะครับ2เรือกับ1ม้านะครับ เอ้า อุ้ย เดินอะไรเนี่ยโอ้โหเขากินม้าฟรี ตายแล้วครับ ไก่เก้าฟ้า เอาครับ สงครามยังไม่จบนะครับ เราก็อย่าไปเพิ่งนับศพทหารครับ มาสู้กันต่อครับ นะครับก็ยังไม่ได้เสียเปรียบมากครับโดนม้าไป1ตัว โอ้ไก่เก้าฟ้าก็เบลอนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ ก็ยังคิดว่าจะเผด็จศึกได้อยู่นะครับ มาไล่เรือจังหวะนี้นะครับเราก็เอาเรือไปลุกนะครับ แล้วก็ลุกอีกหนึ่งทีครับแล้วเอาเบี้ยไปผูกเรือนะครับก็เอาเรือลุก นะครับเอาเรืออีกตัวหนึ่งลุกจนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับโอ้เกมนี้ก็เกือบไปแล้วนะครับเล่นไปเล่นมาเบลอนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็ฝาก นะครับทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ กราบขอบคุณและสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ